ทำไม
อ่ะลูกลอยไป
ค่ะ
มาปล่อยลูกกันลูกจะลอยไปแล้วโอ้
อะไรลูก
เอาไปปล่อยไป ว้า ว้า
พี่เลย
เนี่ย
ดูบรรยากาศสุดยอด
ชอบใช่เอ้ย โอ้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  เน่เน่เน่
ให้ลูกลอย
ต้องใส่เสื้อชูชีพลอยไม่ได้ต้องใส่เสื้อชูชีพถ้าใส่เสื้อชูชีพแบบนี้ก็จะไปจับลูกตรงนู้น
ให้ลูกลอย มาแล้ว
อ๋อลอยไปไม่ได้นะแบบนี้ปล่อยนะ ปล่อยลอยไปเลยนะจมน้ำเลยนะ
ยุงมาแล้ว
สนุกไหม
ฝนตกแล้ว
เย็นมากเลยอ่ะ
ชอบไหม
เย็นมากแต่ป๊าไม่ลงมามันเย็นมาก ป๊าป๊า
ได้ไหม
ป๊าลูกลอยไปแล้วป๊า
ให้ลูกลอยไปนู้น ให้ลูกลอยไปนู้น
โอ้ยไม่ได้ดิมามีจับไม่ถึงอ่ะ
แล้วตัด
ไปเลย พามามีไป เขาพามามีไปอ่ะ เขาพามามีไป
หิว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 
จะมาขานี่
หิวหิว
น้ำก็ไม่ได้เย็นมากนะ
เย็นทำไมจะไม่เย็น
อย่าอย่าใส่มามี ไม่ต้องมาใส่นะมามีมามีไม่ชอบ ไม่ขยับมาหามามี งาเฮ้ยอย่าลงไปอีกนะ นี่นะตรงนี้มาตรงนี้น้ำไหล
ไหน
นี่ เออ น้ำไหลไปเลย
ตรงนั้นน้ำไหลนี่
ไปไม่ได้ตรงนั้น
มันแรง
โอ้ อ้าว
ส่วนตัวมากเลย โอ้ย
ดูมีหมอกด้วยเห็นไหมน่ะมีหมอกขึ้นมาตรงภูเขาอ่ะ
เออ
มีหมอกขึ้นมาตรงเขาด้วยได้เหรอ
ใช่
เงินพาเราไปไหนอ่ะ
นะ พาไปนู่นภูเขาไงยืนสิยืนสิ ย้าย
นั่ง
เอาไว้น้ำไปไว้น้ำไป
มาสิ
ไปน้ำไปเลย
ลอยไปเลย
เรานั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อน เอาไว้น้ำไปเลย
นั่งนั่งก่อน นั่งนั่ง
สนุกจังเลย มาสิเดินนะ
ถามถามยิ้มหวาน
น้ำมันไม่ไหลแล้วมันไม่สนุกไง
มันก็ไม่เล่นนั่งตรงนู้นเลยดูมันลึกเปล่า
ต้องจับลูกไว้ก่อนต้องให้หม่ามีลองลงไปก่อนไง
อ่าไม่มีลองลงก่อน
อ่ะลูก อ่ะจับไปจับลูกไว้สิ